สบายดีพี่น้อง ข้อยสิมาหมกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แบบดั้งเดิมของลาวพี่น้อง ข้อยซอยหัวสีไค หัวผักเทียม หัวผักบั่ว หมากเผ็ด ใบขี้หูด แล้วก็ข้าวเบือลงใส่ครกแล้วตำ หน่อไม้ข้อยต้มเรียบร้อย หมกใส่หมู หมูสับพี่น้อง หมูสับ หมกใส่หมูแซ่บๆ เอาเกลือใส่ แล้วก็ตำ ตำจำนวนนี้เข้ากันพี่น้อง แหลกเรียบร้อย แหลกแล้ว แหลกแล้ว ต่อไป ข้อยก็เอาหน่อไม้นึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยนึ่ง ข้อยลืมไป ข้อยเว้า หน่อไม้นึ่งพี่น้อง หมูสับลงไป ใส่ครกอันเดียวนี่แหละพี่น้อง ใส่ครกลงไป ใส่ครกลงไป หลังจากนั้นแล้วข้อยก็ปรุงไปเลยพี่น้อง ปรุงไปเลย ปรุงไปเลย ข้อยใส่น้ำปลาพี่น้อง เอาน้ำปลาลงไปใส่สอง สามบ่วง สี่บ่วง ว้าว คือใส่หลายแท้น้อ พอ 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 อย่าใส่หลาย พอ ไป ลงไป ลงไป <laughs> ว้าว ซีอิ๊วขาวนิดนึง โอ้ย แต่สิแซ่บสินัวเนาะ บัดนี้เนาะ จากนั้นข้อยก็เอาแม่ใหญ่ชูรสลงไปใส่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ตำ ตำ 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 โว้ย ลืมไป ลืมใส่อันน่า ผักขะแยงพี่น้อง ผักขะแยงใบอีตู่ข้อยใส่นำกันเลย ผักขะแยงกับใบผักอีตู่พี่น้อง ลงไปพร้อมกันเลย แล้วก็ทำการบดพี่น้อง บดไป บดไปเรื่อยๆ บดไปเรื่อยๆ ให้จำนวนนี้เข้ากัน พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย หมกหน่อไม้พี่น้อง แบบดั้งเดิม สไตล์ Mae ath อีกแล้ว มาอีกแล้ว บ่มีเคล็ดลับเคล็ดเล็ด บ่มีพิธีรีตอง บ่มีกำหนดกฎเกณฑ์หยังเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแต่ถือว่าโอเค แซ่บแต่ถือว่าโอเค บดเข้ากัน บดเข้ากัน ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังพี่น้อง บดไป บดไปเรื่อยๆ บดไปเรื่อยๆ หมกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย คิดอยาก ใส่หมากเผ็ดโดดลงไป หมากเผ็ดโดดลงไปนำพี่น้องเอ้ย สุดท้ายน้ำยานางพี่น้อง น้ำยานางนี่เขียวๆ ขุ่นๆ เอาลงไปใส่ แล้วก็ตำเข้ากัน ตำเข้ากัน สไตล์ Mae ath มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จักแซ่บจักนัว กินยามใดก็เบิดยามนั้นพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านๆ จักสิเฮ็ดสิกินหยังพี่น้อง เลาะไปเลาะมาเข้าป่าเข้าดง เลาะไปเลาะมาเข้าฮั้วเข้าสวน ก็ทำแนวกินนี่ล่ะพี่น้อง หมกหน่อไม้แซ่บๆ เด้อพี่น้องเอ้ย หมกหน่อไม้แซ่บๆ นำข้อยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปพี่น้อง ถอยเข้าถอยออกอยู่ ข้อยก็ได้เฮ็ดต่อหรือบ่เฮ็ด เฮ็ดต่อหรือบ่เฮ็ดอยู่ เฮ็ดไปเฮ็ดไปพี่น้อง พอค่ำพอมืด ฝากชมด้วยพี่น้อง มีโคก็ชมให้ข้อยหน่อยเด้อ มีโคก็ได้พี่น้อง แน่ ออกมาหน้าตาแบบนี้ละจ้าพี่น้องจ๋า ออกมาหน้าตาแบบนี้ ต่อไปข้อยก็ทำการหมก ข้อยใส่ใบมักยอนะจ๊ะ นะจ๊ะ ใบหยัก โอ้ย ใบหมากยอพี่น้อง หรือว่าใบแคก็ได้พี่น้องเนาะ เพราะว่าข้อยมีใบหมากยอ ข้อยสิหมกใส่ใบหมากยอพี่น้อง ใบหมากยอบักเยอะๆ หนึ่ง ทำความสะอาดเรียบร้อย ข้อยก็ตักใส่แล้วข้อยก็หมกก็ห่อพี่น้องเอ๋ย หมกห่อเข้าไป เอาแจนั่นมาใส่แจนี้ เอาแจนี้ลงไป แจนี้พับเข้ามา แล้วก็ใส่ตอกพี่น้อง เอาตอกมามัดพี่น้อง ตอกมัด ตอกมัด มัดบ้าน บ้านๆ บ้านๆ อีหลีอีหลอเลยพี่น้อง บ้านนอกบ้านนา บ้านนอกขอกคามีพี่น้อง อยู่ไปกินไปสืบมื้อสืบวันไป พอได้มีแฮงสู้ต่อ มีหยังก็กินเข้าไป มัดสองข้างเด้อพี่น้อง เพราะว่าอย่ามันเด้งออก <laughs> ตอกจะเด้ง ตอกจะเด้ง หน่อไม้จะเด้ง ต้องมัดแบบนี้พี่น้อง จากนั้นข้อยก็เอาไปใส่ซึ้ง ใส่ซึ้งนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย นี่ แบบนี้ละหน้าตาออกมา ทำการห่อ ทำการหมกต่อไปพี่น้อง จนเบิดพุ้นละ ก็บ่ได้หลายดอก ประมาณสามสี่ห่อนี่ละเนาะ สามสี่ห่อก็สมควรแล้วพี่น้องเอ้ย กินบ่เบิดดอก หมกหน่อไม้แบบบ้านๆ สไตล์บ้านๆ แบบดั้งเดิม พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย กันหมกกันห่อ ใส่ใบตองใบตากพี่น้องเอ้ย ใบไม้ใบตอกไปนี่ล่ะ ความแซ่บความนัวแบบสไตล์บ้านๆ เฮาพี่น้อง มัดเนาะ ทำการมัด คันบ่มัดมันก็สิเด้งสิดึงออกเลยพี่น้องเอ้ย ต้องมัด ต้องมัด นี่ มัดเข้า มัดเข้า มัดแจนั่นก็มัดแจนี่ ก็เอาไปใส่ซิง ก็ทำการนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่แล้ว <coughs> แอม โอ้ย I love you I love you นี่ เอาใส่ซิงเลย นี่ โอ้ย งัวก็ได้ ทำการห่อ ทำการหมก แล้วก็ไปนึ่ง ค้างใส่ไฟพี่น้อง บ่โดนบ่นานมันก็สุก ข้อยห่อกลางคืนแมงเม่าก็แซวสะอยู่พี่น้องเอ้ย ข้อยเฮ็ดกินกลางคืน อาตาออกมาแล้วแบบนี้พี่น้อง แซ่บนัว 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 สุดยอดเลย ขอบใจเด้อพี่น้องที่ชมแต่ต้นจนจบ ขอบคุณหลายๆ โชคดีร่ำรวย บายบาย จุ๊บจุ๊บ